สวัสดีค่ะท่านผู้ชม yasothara นะคะ เดี๋ยวเราดูตลาดข้างทางนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าวัดไพรพัฒนารามหลวงปู่สวงนะคะ วัดไพรพัฒนารามก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ทางความเชื่อนะคะ น้ำผึ้ง ยาหม่องนะคะ ยาอม ยาดม ยาลม นะคะ แล้วก็เครื่องประดับ ต่างๆนะคะ ที่เป็นเครื่องประดับนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็จะเป็น ข้าวเม่านะคะ แล้วก็เป็น มีมะม่วง มีน้ำชากาแฟ นะคะมีน้ำชากาแฟไว้คอยบริการ ด้วยนะคะ นี่จะมีข้าวเม่านะคะ ตัวนี้ เป็นข้าวเม่า
ข้าวเม่าค่ะ20 บาทจ้า
เราก็จะเป็น ของไปแก้บนนะคะ หรือเอาไปบูชา หลวงปู่ที่ว่าท่าน <coughs> ชอบไก่ ชอบ ว่าวนะคะ แล้วก็ มีหมวก มีของทุกอย่างเลย นะคะ กาแฟสด มาหรือยังซื้ออะไรอยู่ ป่ะเราอาจจะขี่รถออกไปแล้วก็รับน้องเขาเลยก็ได้ไหม
อุ้ยแม่มาเทียมข้างหน้าข้างนี้ มียังบนของกินของปลาขายเลย
ก็มีแต่ทางที่เราเดินเข้ามาที่มี ดอกยังดอกกระเจียวว่ะ เป็นดอกกระเจียวอ่ะ